แมนยูแพ้ บอลเมื่อคืนนี่หลายคู่อยู่เมื่อคืน แมนยูเต็มวันแพ้เต็มวัน แพ้ฟอเรสต์ 1-0 แมนซิตี้ ลิเวอร์พูลชนะเบิด แอสตันวิลล่าเนี่ยชนะเบิดเลย ลิเวอร์พูลเต็งหนึ่งเลยมันสิแชมป์มันสิคว้าแชมป์ แต่มันชนะมันนำอาร์เซนอล12คะแนน เพราะว่าอาร์เซนอลเมื่อวานมันชนะดิ เมื่อคืนมันเตะกับหยัง เอเวอร์ตัน เตะกับเอเวอร์ตันนี่ล่ะ ชนะ 1-0 เลย ดาร์บี้แมตช์นะ ดาร์บี้แมตช์มันเป็นดาร์บี้แมตช์ชนะเสียแบบเกือบบ่ชนะ ชนะ 1-0 แมนซิตี้ก็ชนะ ซิตี้ชนะ 2-0 แจ็คกิลิสบ่ยิงเขาลูกนึงแต่2นาที ทูชนะ 2-0 เลย รุ่นนี้แมนซิตี้อยู่อันดับ4เลย มันอยู่อันดับ5เชลซีอันดับ4มันสิบ่ได้ไปเล่นยูฟ่าอีกแล้วปีหน้า ซัวอะไร ยูฟ่าก็ตกล่ะ มีถ้วยรุ่นแล้วมีแต่ถ้วยอันเอฟเอคัพ ถ้วยพ่อไอ้เหาะนี่บ่มีประโยชน์เรื่อง ถ้วยนิดหน่อยซะล่ะ ยูฟ่าก็ตก บ่ได้รุ่นพรีเมียร์ลีกก็บ่ได้รุ่นแล้วเบิดล่ะแมนซิตี้นะ เดี๋ยวแต่อัน เอฟเอคัพรอบรองแล้วเขารอบรองเลย รุ่นเอาแต่เอฟเอคัพ เบิดเลยเด้ ปีนี้บ่เข้าท่าเลยแมนซิตี้ จริงบ่ มีนักเตะ มันขายทิ้งเบิด นักเตะซัวๆ โอ้ยงานสุกแท้ หิวแล้ว งานสุกจริงๆเลย ทำไมเนี่ยออกเลย ร้อนอยู่ดอก ความร้อนนั้นร้อนอยู่ เจอความร้อนแป๊บเดียวเท่านั้นสุก เมื่อคืนนี่คุ้มจับไก่มันก็บ่ได้เลยว่ะ ตัวนี้ซ้ำ ตัวแรงนี่ไม่จับไหม ไก่ไปว่าเลี้ยงตัวนึง จับไก่ ไปเลี้ยงไก่นะตอนนี้ไปเลี้ยงไก่ ไก่เลี้ยง ไก่จะสุกแล้ว หอมห่วยๆ แซ่บย่างไก่ด้วย แดกกินข้านแดกอยู่แล้ว ถือเรียกในกูเมามาเป็นสวนเลย <laughs> ซื้อมาเป็นเบิดเป็นสวนเลยนะ เมามาเลย แซ่บดี เมาเป็นสวนเลย เอาปานนั้นนะเป็นอันนี้ สุกอยู่ จักโมงหนูมัน4 โมง แต่นั่งอยู่นี่ เจ็ด 6 โมงครึ่ง ยังมันหนีไปใช้อยู่6 โมงครึ่งว่าจัก เอิ้น4 โมง 4 โมงแล้ว โอ้ยเจ็บเอว ไม่ ยังวะ ไม่อะไรเหลือ สงกรานต์ คันมีรถไปพู้นแหละ คันสงกรานต์นะ มื้อวันที่ 14 13 14 15 ใกล้ๆ สิฮอด ข้อยมีรถ อัน ไปกัน ไปเขื่อนบุญเลย ไปเล่นได้อยู่เขื่อนบุญ 3 มื้อ 3 มื้อ 3 คืนเลย ไปแล้วก็ขี่กลับมา ไปแล้วขี่กลับมา หาขี่รถเล่นนะ ไปหาสระน้ำ เหล้ากิน ตอนกลับก็ยังกิน ห้ามดื่มเหล้า ขับรถขับเรือ แต่ก็มีหมู่ไปนำเลย ให้เขาขับก็ได้เปลี่ยนกัน เขาขับเปลี่ยนกัน ก็มีรถ ปิกอัพยังบ่มาอยู่ จองไว้แล้ว จองไว้อยู่ แต่ยังบ่มาอยู่ เสียงไก่เว้ย คันออก อู้ ปวดขา ปวดขาเลยว่ะ โอ้ย จนแดด แดดมาเลยว่ะ เสียงไก่ขันออกว่ะ ไก่ข่อยบ่วะ มันกำลังใหญ่ ได้กินข้าวกินน้ำอิ่ม มันละใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น กำลังสิเอาไปลงสนามเลย ปีหน้าพุ้นเอาลงสนามเลย